สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ สิบสี่ มิถุนายนอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูนูนเญซนะครับในเรื่องของวิวัฒนาการต่อจากมาเน่วงในเชื่อว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับรวมไปถึงเรื่องราวเกี่ยวกับการไขประวัติการบาดเจ็บเข่าของนูนเญซน่ากังวลหรือไม่เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังกันก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับรถยนต์ Suzuki Swift Power Your Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับคันนี้มาเต็มที่กับเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ Dual Jet แพลตฟอร์ม Heartect นะครับขับขี่คล่องตัวประหยัดน้ำมันสนใจไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand ได้เลยนะครับ รวมไปถึงใครที่ต้องการดูบอลอุ่นเครื่องนะครับที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ กับทาง Real Fan Travel นะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับก็สนใจลองสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับไปที่แอดไลน์เบอร์โทรของ Real Fan Travel ตามที่เห็นในภาพด้านล่างซ้ายมือนะครับ รวมไปถึงใครที่ เจ็บคอไอมีเสมหะนะครับหรือว่าใครที่เป็นกรดไหลย้อนนะครับมีสองผลิตภัณฑ์มานำเสนอนะครับไม่ว่าจะเป็นยาธาตุตาจอมทอง แล้วก็ยาแก้ไอตาขันตีนะครับสั่งซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะครับ แล้วก็แฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพด้วยอ่ะ มาเริ่มต้นกันเลยนะฮะก่อนอื่นเนี่ย คือนักเตะบินมาแล้วนะอยู่อังกฤษแล้วแล้วก็เข้ารับการตรวจร่างกายแล้วด้วยแต่หลายคนถามเข้ามาเอ๊ะทำไมตรวจร่างกายนานจังแล้วทำไมยังไม่ประกาศสักทีทำไมยังไม่เปิดตัวสักทีนะครับ ผมจะชี้แจงให้ทราบดังต่อไปนี้นะคือนักข่าวสายหงส์นะครับหลายๆคนก็พูดก็ออกมาบอกแล้วล่ะอย่างเช่นเดวิดแมดด็อกนะครับว่าคือนักเตะเดินทางมาถึงประมาณ สิบเอ็ดโมงตามเวลาอังกฤษนะผมจะพูดเป็นเวลาอังกฤษไปเลย สิบเอ็ดโมงเวลาอังกฤษของเมื่อวันจันทร์ จากนั้นเนี่ยในช่วงบ่ายๆเนี่ย เริ่มต้นการตรวจร่างกาย บ่าย อังกฤษวันจันทร์ ทีเนี้ยเดวิดแมดด็อกบอกว่าผลเนี่ย มันน่าจะ confirm ในช่วงเช้าของวันอังคารตามเวลาอังกฤษเช้าวันอังคารตามเวลาอังกฤษก็คือบ่ายๆบ้านเราดังนั้น ถ้าเป็นไปตามคาดที่แมดด็อกบอกนะ ถ้าเป็นอย่างที่แมดด็อกบอกนะเราคาดได้เลยว่าประมาณ ตั้งแต่บ่ายๆลงไปถึงเย็นๆบ้านเราน่าจะเริ่มมีข่าวแล้วว่าตรวจร่างกายผ่านนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ น่าจะมีการเปิดตัวตามมาในขณะที่ลิเวอร์พูลเอ็กโคนะฮะ ลิเวอร์พูลเอ็กโคก็อัปเดตนะครับว่า วันนี้วันอังคารเหมือนกันนะครับวันอังคารนักเตะจะตรวจร่างกาย part ที่สองคือจะรายงานต่างจากเดวิดแมดด็อกเล็กน้อยแต่ก็คล้ายๆกันแหละก็คือวันแรกอะตรวจร่างกายไปส่วนหนึ่งวันอังคารตรวจร่างกายอีก part หนึ่ง นะครับถามว่าทำไมต้องตรวจละเอียดขนาดนี้ก็อาจจะส่วนหนึ่งแหละเพราะว่าดาร์วินนูนเญซอย่างที่เพื่อนๆทราบกันว่า มีอาการบาดเจ็บเข่า ในในอาชีพเนี่ยสามครั้งด้วยกัน หลักๆประมาณสามครั้งที่มีการผ่าตัดด้วยดังนั้นลิเวอร์พูลคงต้องเช็คเรื่องนี้ละเอียดนะครับแต่ถามว่ามันล่มไหม บางคนไม่รู้ไปเอาข่าวมาจากไหนนะว่าดีลล่มตรวจร่างกายไม่ผ่านแบบเฟคีแล้วเอามาถามผมเพียบไปหมดเลย คือผมก็ไม่เข้าใจว่าไปเอามาจากไหนแต่ว่าถ้าเอาอิงจากนักข่าวสายหงแดงนะฮะ ไม่มีใครบอกว่าดีลล่มทั้งนั้นบอกว่าทุกอย่างน่าจะจบภายในวันอังคารนี้นะครับ แล้วก็ แม้แต่ฟาบริซิโอโรมาโน่ครับนะก็ย้ำนะครับ ดูตรงสีฟ้าที่ผมโน้ตไว้ให้เลยนะเขาบอกดาวินนูนเยส will complete his medical แล้วก็เป็นนักเตะใหม่ลิเวอร์พูลเนี่ย today today ของ โรมาโน่อะโรมาโน่โพสต์วันใหม่แล้วไงวันอังคารนะฮะ อ่าแล้วถ้าเป็นเวลาไทยก็เขาโพสต์เมื่อตีห้าสี่สิบแปดเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีปัญหาอะไร no issue นะฮะเขาย้ำเลยนะครับไม่มีปัญหาวันนี้ น่าจะตรวจร่างกายเสร็จสิ้นเป็นนักเตะลิเวอร์พูลในวันอังคารแน่นอนนะครับดังนั้นมันอาจจะ late delay บ้างก็อย่าไปตื่นตูมจนเกินไปนะฮะ โอเคทีนี้ไหนๆพูดถึงเรื่องอาการบาดเจ็บของดาวินนูนเยสแล้วนะครับที่แบบประวัติ ตั้งแต่ตอนที่เป็นเยาวชนอะไรแบบนี้นะ เรื่องเกี่ยวกับหัวเข่าการผ่าหัวเข่าทั้งสามครั้งเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ แน่นอนนะครับว่านูนเยสเนี่ย ย้อนกลับไปหกปีที่แล้วครับ ดาวินนูนเยสตอนในวัยสิบหกปีตอนนั้นเป็นเด็กใน academy ของสโมสรคลับแอตเลติโก เพนาโรนะฮะสโมสรในบ้านเกิดอุรุกวัย สิบหกปีอายุสิบหกปีเจ็บหัวเข่าเจ็บ เอ ซี แอล หรือว่าเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าครั้งแรก ซึ่งผ่าตัด แล้วก็หายไปหลายเดือน หลังจากนั้นครับ กลับมาครับตอนอายุสิบเจ็ดปีแต่ตอนแรกครอบครัวก็กลัวแล้วว่าโอ้โหเริ่มต้นก็เจ็บเข่าเนี่ย อาชีพของ ของน้องชายพวกเรานี่จะเป็นยังไงนะพวกพี่ๆก็แบบแอบกังวลไงแต่พออายุสิบเจ็ดปีหายเจ็บกลับมา อ่าทีนี้เริ่มเติบโตครับขึ้นชุดใหญ่ได้ นะเติบโตขึ้นชุดใหญ่ ของสโมสรเพนาเราได้ประเดิมชุดใหญ่ถือว่าพัฒนาการแต่หลังจากนั้นเนี่ยพอเล่นไปได้หกเดือนนะครับอ้าวเจ็บหัวเข่าในบริเวณเดิมอีกแล้วก็พักอีกหกเดือน ทีเนี้ยพอไอ้บาดเจ็บหัวเข่ารอบที่สองเนี่ยนะครับก็เริ่มมีการตัดในครอบครัวก็เริ่มคุยกันแล้วว่า คุยกับนูนเยสด้วยเอาไงดี จะเลิกเล่นดีไหมแต่ว่าสุดท้ายที่สุดครอบครัวก็ให้กำลังใจเต็มที่และหนุนหลังนูนเยสเต็มที่จนนูนเยสก็มีความมุ่งมั่นให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยว่าผมก็พยายามเล่นอย่างเต็มที่แล้วก็พยายามแบบฟื้นตัวอย่างเต็มที่แล้วกลับมาให้แข็งแกร่งกว่าเดิมซึ่งพอกลับมารอบที่สองฮะทีนี้นูนเยส ฟันฝ่าจนกลับจนขึ้นมาแป๊บแป๊บเดียวอ่ะขึ้นมาเป็นตัวจริงของสโมสรคลับเพนารอลในชุดใหญ่ได้ แล้วก็แจ้งเกิดจนย้ายไปเล่นในสเปนกับอาเมเรียจนได้ย้ายไปอยู่กับเบนฟิก้า ทีนี้ฮะอาการบาดเจ็บรอบที่สามครับมันมาฮะ ตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือปีแรกกับเบนฟิก้าเอาพูดง่ายๆอยู่เบนฟิก้าสองปีอ่ะปีแรกอ่ะพอจบปีแรกปุ๊บ มันเหมือนมีอาการตกค้างเจ็บเข่าก็ซัมเมอร์ผ่า ซัมเมอร์สองพันยี่สิบเอ็ดผ่าเข่าผ่าเข่าก็ทำให้พลาดในช่วง pre-season อุ่นเครื่อง แล้วก็พลาดเจ็ดเกมแรก ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ก็คือซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยพลาดเจ็ดเกมแรกแต่หลังจากกลับมา โอ้โหยิงกระหน่ำเลยฮะรอบที่สามเติบโตอีกแล้วนะครับยิงสามสิบสี่ประตูหลังจากหายเจ็บกลับมา อ่ะ แล้วแน่นอนครับว่ามันมีความเสี่ยงครับดีลนี้มันอาจจะมีความเสี่ยงแต่ซึ่งสโมสรก็ต้องรู้อยู่แล้วถูกไหมฮะสโมสรเขาต้องละเอียดกว่าเราอีกถูกไหมเขาก็รู้อยู่แล้วล่ะว่ามันมีความเสี่ยงเรื่องนี้แต่สโมสรก็รู้สึกว่า นักเตะ คุ้มค่าทุกครั้งที่แบบกลับมาและแข็งแกร่งตลอดเป็นนักเตะที่มีจิตใจแบบมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้แล้วก็ ที่สำคัญเนี่ยผมไปเห็นใน Twitter นะฮะมีคนหนึ่งเขาเล่าให้ฟังว่า ไอ้การผ่าตัดรอบสุดท้ายเนี่ยเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วซัมเมอร์ปีที่แล้วเนี่ย มันเป็นการผ่าตัดเพื่อ clean out นะครับแล้วก็ repair ligament คือ เป็นการทำผ่าตัดเพื่อรักษาให้มันสมบูรณ์มากกว่าเดิมอ่ะ อ่าเป็นการ repair เป็นการซ่อมแซมอ่ะ ตรงเอ็นหัวเข่าดังนั้น เราก็จะเห็นว่าพอกลับมาก็ยังเล่นได้ตามปกติแล้วก็เล่นได้ดังนั้นผมว่าลิเวอร์พูลน่าจะไม่ได้กังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ อืมคิดว่าแบบนั้นแล้วก็ผมก็ลองไปเช็คย้อนในเว็บไซต์ Transfer Market ด้วยเพื่อดูว่าเอ๊ะ ที่ผ่านมาเขาเจ็บอะไรยังไงบ้างคือในในเว็บไซต์ Transfer Market เนี่ยเขาก็จะมีบันทึกสถิติอาการบาดเจ็บเอาไว้แต่ว่า ในหัวข้อเกี่ยวกับตอนเจ็บเข่าตอนอยู่ในในในโปรตุเกสเนี่ยเขาไม่ได้บันทึกไว้ดังนั้น ก็ต้องดูจากที่ผมอ่านให้ฟังเมื่อสักครู่นี้สำหรับตอนอยู่โปรตุเกสนะแต่ตอนเอ้ยขออภัยไม่ใช่โปรตุเกสตอนอยู่อุรุกวัยขออภัยผมพูดผิดอีกแล้วตอนอยู่อุรุกวัยไอ้ที่ผ่าไปสองครั้งอ่ะไม่ได้ถูกบันทึกในเว็บไซต์ Transfer Market แต่สำหรับ ตอนที่มาอยู่กับโปรตุเกสอยู่ในกับเบนฟิก้าแล้วเนี่ยผ่าไปหนึ่งครั้ง ตอนซัมเมอร์สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็พักแค่เก้าสิบวันพักสามเดือนนั่นแปลว่าไม่ใช่การผ่าตัดใหญ่นะ ไอ้ผ่าตัดครั้งที่สามเนี่ยเป็นการผ่าตัดซ่อมแซมจริงๆอย่างที่ Twitter เจ้าเมื่อสักครู่นี้บอก เพราะพักแค่สามเดือน แล้วก็ กลับมาก็เล่นได้ฉิวเลย ไม่ได้เจ็บหนักอะไรเลยส่วนใหญ่ก็เจ็บแบบคนทั่วไปเจ็บอ่ะเจ็บแปดวันเงี้ย มีแป๊บๆนิดนึงที่หัวเข่าอ่ะแล้วก็มีเจ็บเท้า สิบสามวันพักไปแค่เกมเดียว มีแค่ฟกช้ำพักแค่สี่วันก็มีคืออันเนี้ยมนุษย์ธรรมดาก็เจ็บแบบนี้ ดังนั้น อ่าผมว่าเบาใจได้ในระดับหนึ่งนะอืมก็ลองวิเคราะห์กันดูแล้วกันนะครับ ทีนี้ผมจะพูดในหัวข้อต่อไปครับเกี่ยวกับเรื่องของ evolution นะครับหรือแปลเป็นไทยก็คือวิวัฒนาการ นะครับ อ่ะแต่อย่างแรกเรามาดูผมขอเริ่มต้นด้วยข้อมูลของพอจอยส์ก่อนแล้วกันนะครับผมว่าน่าสนใจมากๆพอจอยส์บอกว่า สาเหตุที่คล็อปประทับใจนูนเยสอะประทับใจ ตั้งแต่เมื่อไหร่และอย่างไรนะฮะเขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่ว่านูนเยสเนี่ยมายิงใส่ลิเวอร์พูลในเกมที่เจอเราทั้งสองนัดนะยิงทั้งเหย้าและเยือนนะและประทับใจไม่ใช่มันไม่ใช่แค่นั้น เขาบอกว่าทีมงานคล็อปคล็อปเองเนี่ยแล้วก็ทีมงานซื้อขายเนี่ยตัดสินใจซื้อนักเตะคนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเพราะว่าจริงๆต้องจับตาดูมานานแล้วมันไม่ใช่ว่าเอ้ยแป๊บเดียวยิงเราซื้อแม่งเลยไม่ใช่แบบนั้นนะครับเพียงแต่ว่า ก่อนเกมที่เจอเบนฟิก้า อ่ะเราจะเจอเบนฟิก้าสิ่งที่ทีมงานเราต้องทำคืออะไรฮะ เอาตัดฟุตตัดคลิปมาวิเคราะห์ว่าเฮ้ยเบนฟิก้ามีแผนการเล่นยังไงเราจะรับรับมือเบนฟิก้ายังไงและหนึ่งในนั้นเนี่ยคือการ ทีมงาน analyze ของเราเนี่ยตัดคลิปนูนเยสมาให้คล็อปดูว่าไอ้หนูนี่มันเราต้องระวังนะมันเก่งอย่างงุ้นอย่างนี้สไตล์อย่างนี้นะเขาบอกว่าคล็อปเห็นแล้วทึ่ง คล็อปเห็นแล้วว่าเฮ้ยเจ๋งว่ะ รักเจ้าหนูคนนี้ว่ะ แล้วก็มองเลยว่าครบเครื่องมากแล้วก็มีความเร็วด้วยแล้วก็แล้วก็แบบเหมือนกับประทับใจตั้งแต่ตั้งแต่เห็นตอนเอาฟุตมาวิเคราะห์แบบเต็มๆแล้วอะนะครับ ทีนี้เนี่ยอ่ะส่วนนี้จะได้เข้าใจกันว่าคล็อปประทับใจอย่างไร ทีนี้พอจอยส์อัปเดตเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าในเรื่องของค่าเหนื่อยคือก่อนหน้านี้ฝั่งสายหงส์ยังไม่ได้มีระบุว่าค่าเหนื่อยนูนเยสได้เท่าไหร่แต่มีจากฝั่งโปรตุเกสบอกว่า ตัวนักเตะได้ประมาณ หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ใช่ไหม แต่พอจอยบอกว่าเท่าที่เขาทราบมาน่าจะอันนี้น่าจะมาจากวงในลิเวอร์พูลแล้วนูนเยสได้ประมาณแสนสี่ หนึ่งแสนสี่หมื่นปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งจะเซ็นสัญญากันหกปีเนี่ยก็ต้องจ่าย จ่ายเงินรวมในหกปีเป็นค่าเหนื่อยให้กับนักเตะเนี่ยประมาณ สี่สิบสามจุดเจ็ด ล้านปอนด์ก็เป็นเงินที่ไม่น้อยเหมือนกัน ย้ำอีกทีนึงนะครับว่าปีละแสนสี่นะครับกับสัญญาฉบับนี้นะฮะแต่ทีมงานเนี่ยก็คำนวณและคาดการณ์ไปแล้วว่าน่าจะคุ้มและย้ำว่าสโมสรเนี่ยกำลังมองไปถึงเรื่องการวิวัฒนาการปรับแต่งการมาใช้กองหน้าตัวจบบ้าง ปีที่แล้วเนี่ยนูนเยสกดไปสามสิบสี่ประตูในทุกรายการยิงโหดมากนะครับลิเวอร์พูลคิดกันแล้วว่า ไม่อยากที่จะมอบสัญญาใหม่ให้กับมาเน่และมองไปที่การหาตัวแทนซึ่งยูเลียนวอร์ดเนี่ยจูเลียนวอร์ดผอ.กีฬาของเราเนี่ยมี contact ในโปรตุเกสเยอะมากเพราะว่าเคยทำงานในโปรตุเกสมาบ่อยมาหลายปีแล้วหลายปีก่อนนู้นเคยเป็นนักวิเคราะห์ analyze ของทีมชาติโปรตุเกส เคยเป็น scout ให้กับลิเวอร์พูลมาก่อนหน้านี้ด้วยทำงาน scout ผู้เล่นในโปรตุเกสแล้วก็สเปนเป็นหลักเรียกได้ว่ามี contact มี คุ้นเคยกับโปรตุเกสเป็นอย่างดีนะครับ นะทีนี้เนี่ย ใน pre-season ที่จะถึงนี้พอจอยเล่าให้ฟังนะครับว่านักเตะจะมารายงานตัวพร้อมกับทีมแน่ในวันที่สี่กรกฎาคมประมาณช่วงนั้นแหละแล้วก็นูนเญซจะได้เวลาปรับตัวให้เข้ากับทีมอย่างเต็มที่เลยแม้ว่านูนเญซจะยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แต่นูนเญซพูดภาษาสเปนได้อยู่แล้วนะครับอยู่ในอเมริกาใต้แล้วก็พูดโปรตุเกสก็ได้เพราะไปอยู่ในโปรตุเกสมาสองปีแล้วซึ่งเราก็มีทั้งโค้ชทั้งนักเตะหลายคนที่พูดทั้งโปรตุเกสทั้งสเปนได้ เนี่ยอย่างโค้ชก็จะมีเป๊ปไรเดอร์มีวิกเตอร์มาตอสที่พูดได้สบายฮะ เหมือนกับดีอาร์ที่มาถึงตอนแรกก็ยังพูดอังกฤษไม่ได้แต่ก็ปรับตัวได้ แล้วการที่ได้ pre-season เนี่ยมันได้ ปรับจูนเข้ากับทีมแบบเต็มๆแล้วก็ย้ำเขาย้ำว่าการมาทัวร์ที่ไทยที่สิงคโปร์ นะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยนูนเญซน่าจะได้ลงเล่นได้ประเดิมในสีเสื้อลิเวอร์พูลแน่นอน นะครับดังนั้นที่ไทยก็เตรียมเจอนูนเญซนะฮะ โอเค ทีนี้เนี่ย นี่คือเนื้อหาตรงนี้นะฮะ ผม เดี๋ยวจะพาไปดูเบื้องลึกอีกอันหนึ่งจากเดวิดแมดด็อกที่เขียนถึง การคำนวณจากวงในวงในคำนวณแล้วว่าการวิวัฒนาการเลือกดาร์วินนูนเญซ แม้ว่าจะค่าตัวแพงแต่มันมีความเสี่ยงด้วยก็จริงแต่พวกเขาเชื่อว่าคุ้มในการที่จะวิวัฒนาการจากมาเน่เป็นนูนเญซ มันคุ้มอย่างไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังข้อมูลจากเดวิดแมดด็อกนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ย อันนี้ก็คุ้มค่าเช่นกันนะครับใครที่เป็นคอหนังสือของเพจวิเคราะห์บอลจริงจังนะครับเพจดังในในออนไลน์ในโลกออนไลน์นะครับของพี่วิสรุตเนี่ยเขาเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลด้วยเขาเขียนขายหนังสือดีมากอยู่แล้วนะฮะ เขาเขียนดีมากๆอยู่แล้วใครที่ตามเพจก็จะรู้ซึ่งเล่มใหม่เนี่ยฮะ Pain Glory Pain and Glory ความเจ็บปวดและความสำเร็จคือเป็นการสรุปภาพรวมทั้งซีซั่นของลิเวอร์พูลที่เพิ่งจบไปในทุกแบบโคตรรายละเอียดที่เราอาจจะหลงลืมไปนะฮะ กับการลุ้นสี่แชมป์ประสบความสำเร็จสองรายการผิดหวังสองรายการ นะครับใครที่สนใจไปลอง inbox ไปก็ได้นะครับที่เพจของ พี่วิสรุตก็คือเนี่ยเพจวิเคราะห์บอลจริงจังนะฮะที่มีที่มีผู้ติดตามกว่า สามแสน กว่าคนแล้วแล้วก็ หรือจะ add ไลน์ก็ได้นะครับ ฟังให้ดีนะฮะ add ไลน์ Glory Book ย้ำนะครับ add ไลน์ Glory Book นะครับก็ไปสั่งซื้อกันได้นะวิธีการสั่งซื้อเอาง่ายๆเข้าไปที่เพจของ วิเคราะห์บอลจริงจังนะครับแล้วก็ดูตรงที่เขาปักหมุดเอาไว้ตรงหนังสือเนี่ยมันมีวิธีการสั่งซื้อมี add มีทางเข้า add ไลน์ให้เห็นแบบชัดเจนนะครับอันนี้ก็ฝากหนังสือของพี่วิสรุตเอาไว้ด้วยนะครับนี่ดูเล่มก่อนนะเล่มก่อนขายได้ตั้งขนาดนี้ คือแก คือยอดนักเขียนจริงๆนะพี่วิสรุตอ่ะโอเคทีนี้กลับมากันที่เรื่องราวของ ที่บอกเมื่อสักครู่นี้เกี่ยวกับการคำนวณแล้วว่าการวิวัฒนาการครั้งนี้มันคุ้มแก่การเสี่ยง นะเดวิดแมดด็อกนะครับเล่าให้ฟังว่าเกิดคำถามมากมายครับว่าทำไมลิเวอร์พูลถึง ยอมเสี่ยงที่จะเสียซาดิโอมาเน่ หนึ่งในตัวรุกของทีมที่พูดกันตามตรงกำลังอยู่ในช่วงวัย peak โดยที่ โดยที่ไม่ยอมต่อสัญญากันโดยที่แบบไม่ยื่นสัญญาให้ นะแล้วโดยที่ก่อนหน้านี้ก็มีเวลาแต่ปล่อยให้นักเตะเหลือสัญญาปีเดียวได้ยังไงอะไรแบบนี้อาจจะมีคนตั้งคำถาม แถม คุณกำลังจะขายมาเน่ในราคาสี่สิบล้านปอนด์ ใช่ไหมฮะ เพื่อ นำเงินเนี่ยไปซื้อดาร์วินนูนเยสในราคาที่แพงกว่าครึ่งหนึ่ง มาเน่เราจะขายสี่สิบแต่เราจะไปซื้อนูนเยสที่ราคารวมออปชั่นแล้วแปดสิบห้า แต่ในมุมของวงในสโมสรครับเชื่อว่าการเซ็นนูนเยสคือวิวัฒนาการครั้งสำคัญของสโมสรและสโมสรคิดกันดีแล้วไม่ได้ว่าทำอะไรมั่วๆซั่วๆนะคิดกันดีแล้วว่านี่คือทางออกที่น่าจะดีที่สุดนะครับมาเน่ปัจจุบันครับอายุเท่าไหร่ฮะ มาเน่อายุสามสิบปีถูกไหมอ่า มาเน่อายุสามสิบปี แต่ถามว่ารักษาความฟิตดีไหมเออก็ยังฟิตอยู่ซึ่งเอาจริงๆถ้าเกิดต่อสัญญาไปก็ไม่ได้เสียหายหรอก แต่ปัญหาคือซาดิโอมาเน่ครับเขาย้ำเลยว่า มาเน่เรียกค่าเหนื่อยจากลิเวอร์พูลเนี่ย คือเคยคุยกันนะไม่ใช่ว่าไม่เคยคุยนะเรื่องสัญญา แต่ไอ้พอได้ทราบว่ามาเน่ต้องการค่าเหนื่อย สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยโอ้โหมันไม่ได้ต่างอะไรจากที่ซาร่าต้องการเลยซาร่าก็ต้องการ สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งสโมสรก็คำนวณแล้วนะครับว่าโอ้โหสัญญาสี่ปี สมมุติว่าถ้าต่อสัญญาให้สักสามหรือสี่ปีอ่ะสี่ปีเนี่ย ต้องจ่ายค่าเหนื่อยเนี่ยแปดสิบสามล้านปอนด์ในระยะเวลาสี่ปี คือคิดออกมามันเป็นตัวเลขออกมาเลยแปดสิบสามล้าน แล้วถามว่าบาเยิร์นยอมจ่ายไหมบาเยิร์นยอมจ่ายแต่ว่าต่ำกว่าที่ต่ำกว่าสี่แสนนิดนึงบาเยิร์นยอมจ่ายประมาณ สามแสนหกหมื่น สัญญาสามปีที่จะมอบให้กับมาเน่เนี่ยนะครับก็ก็เรียกได้ว่าใกล้เคียงกับที่มาเน่ต้องการ นั่นแปลว่า บาเยิร์นนะครับ ต้องจ่ายค่าเหนื่อยราวๆห้าสิบหกล้านนะครับ ในระยะเวลาสามปี จำนวนดังกล่าวเนี่ยนะครับพอนำมาเทียบกับที่ดาร์วินนูนเยสได้ซึ่ง เดวิดแมดด็อกเนี่ยบอกว่า แกแกแกก็คำนวณแกก็คำนวณนะแกแกไม่ได้มีข้อมูลตรงที่ว่าได้แสนสี่ แต่แกบอกว่าถ้าคำนวณจากที่สื่อโปรตุเกสบอกว่าได้หกล้านยูโรต่อปีหลังหักภาษีเนี่ยถ้าคำนวณรวมภาษีแล้วแปลงเป็นเงินปอนด์ก็ประมาณแสนหกถึงแสนแปดโดยประมาณเนี้ย เขาก็คำนวณคร่าวๆว่าสามปีลิเวอร์พูลก็จะจ่ายนูนเยส ประหยัด คือถ้าจ่ายให้นูนเยสสามปีเนี่ยประหยัดกว่าไปจ่ายให้มาเน่ประมาณสามสิบล้านปอนด์เงินที่ประหยัดไปได้สามสิบล้านปอนด์ซึ่งพอนำตรงนี้มาคำนวณนะครับเขาบอกว่าลิเวอร์พูลคำนวณแล้วว่าสามสิบล้านปอนด์ที่ประหยัดจากค่าเหนื่อยที่ต้องจ่ายมาเน่ถ้าต่อสัญญาเนี่ย นำสามสิบล้านปอนด์ตรงนั้นมาบวกกับค่าตัวของมาเน่สี่สิบล้านรวมแล้วได้เจ็ดสิบล้านซึ่งเจ็ดสิบล้านปอนด์เนี่ยสามารถนำไปซื้อนูนเยสเงินต้นได้เลยเงินต้นที่จ่ายนูนเยสเท่าไหร่ครับหกสิบสี่ล้านปอนด์ เห็นไหมจ่ายได้เลยเพราะยังไม่ได้รวมออปชั่นยี่สิบเอ็ดล้าน เขาคำนวณแล้วว่าเออมันในแง่ของการเงินอะไรมันก็คุ้มที่จะเสี่ยงในการ เปลี่ยนถ่ายด้วยโลกฟุตบอลครับไม่มีอะไรการันตีหรอกครับว่าการซื้อนูนเญซมา มันจะโอ้โหประสบความสำเร็จแน่นอนไหมหรือยังไง มันมีความเสี่ยงอยู่แล้วในขณะที่มาเน่เนี่ยก็พิสูจน์ตัวเองมามากกว่าก็เรียกได้ว่าเสี่ยงน้อยกว่าถ้าจริงๆถ้าจะ ถ้าจะต่อสัญญามาเน่มันก็เสี่ยงน้อยกว่าแต่ เราลองคิดเล่นๆนะครับว่าถ้าเก็บมาเน่ไว้สามปี มาเน่อายุเท่าไหร่มาเน่อายุสามสิบสาม เก็บนูนเญซสมมุติถ้าเซ็นนูนเญซอะผ่านไปสามปีนูนเญซอายุเท่าไหร่ สามปีนูนเญซอายุยี่สิบห้ามูลค่าการตลาดต่างกันเลยฮะ คนอายุสามสิบสามมูลค่ามีแต่ร่วงกับร่วง นูนเญซ อายุยี่สิบห้ามูลค่าการตลาดเป็นไงฮะมีแต่พุ่งกับพุ่ง ยกเว้นว่ามันจะต้องดับดิ้นจริงๆอะดับจริงๆอะแบบเล่นไม่ออกจริงๆเลยอะ อันนั้นอาจจะลดแต่ ถ้าเล่นได้แบบดีๆหน่อยอะมันยังไงมันก็ขึ้นครับด้วยอายุแบบยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าขึ้นไปเนี่ยถูกไหม อ่า ดังนั้นเนี่ย ลิเวอร์พูลผ่านการคำนวณมาหมดแล้วครับเดวิดแมดด็อกย้ำนะครับลิเวอร์พูลเชื่อมั่นในการ scout ของทีมงานในทีมวิเคราะห์ข้อมูลในการจัดสรรซื้อตัวนักเตะใหม่พวกเขารู้ว่านูนเญซเนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้างนูนเญซมีจุดด้อยอะไรบ้าง อะไรที่ต้องที่ปรับปรุงได้พัฒนาได้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งอยู่ในมือนักปั้นอย่างเจอร์เก้นคล็อป เขาทีมงานเชื่อว่า มันต้อง work มันมีโอกาสออกมา work สูงมากกว่ามีโอกาสที่จะปั้นให้เป็นเป็นดาวได้เหมือนกับที่ทำมาแล้วกับที่ปั้นซาร่าจนเป็นดาวปั้นมาเน่จนเป็นดาวแล้วก็อีกหลายๆคนที่คล็อปปั้นจนเป็นดาวได้ ในแง่ของคุณลักษณะนะครับนูนเญซเนี่ยเป็นตัวจบโดยธรรมชาติกว่ามาเน่ซึ่งเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สโมสรมองว่าต้องปรับปรุงนะครับ ซีซั่นที่ผ่านมานัดชิงลีกครับนัดชิง เอฟ เอ ครับนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลิเวอร์พูลมีโอกาสยิงเจ็ดสิบหกครั้งโคตรเยอะ แต่เจ็ดสิบหกครั้งที่ลิเวอร์พูลมีโอกาสยิงนั้นไม่เป็นประตูเลยแม้แต่ลูกเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกโอกาสยิงยี่สิบสี่ครั้งไม่ได้ประตูเลยแม้แต่ลูกเดียวเป็นอะไรที่เจ็บปวดดังนั้นลิเวอร์พูลก็ตัดสินใจว่ามันต้องแก้จากกองหน้าอาจจะต้องหากองหน้าที่มีความเป็นธรรมชาติเข้ามาซึ่งก็เป็นนูนเญซแล้วก็ สมเหตุสมผล สโมสรเชื่อว่าสมเหตุสมผลและ ลิเวอร์พูลเริ่มถ่ายเลือดเริ่มวิวัฒนาการมาตั้งแต่สองปีแล้วสองปีที่แล้วการเซ็นโชต้าดิอาสโกนาเต้ซิมิกัสแล้วก็คาวาโยที่เพิ่งเซ็นไปก่อนหน้านี้ คือการเตรียมการในการวิวัฒนาการการก้าวสู่ยุคใหม่ของลิเวอร์พูลแล้ว ไม่ได้ว่าย่ำอยู่กับที่แผนการเตรียมการ วิวัฒนาการมันมาสักระยะหนึ่งแล้ว อ่ะก็เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะข้อมูลชุดนี้นะ บอกผมหน่อยแล้วกันว่าถ้าข้อมูลชุดนี้เป็นประโยชน์บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับ ไปนั่งแปลมาให้นะครับทีเนี้ยเรื่องของมาเน่มีคนถามเข้ามาเหมือนกันว่าแล้วเมื่อไหร่จะจบเนี่ยเมื่อไหร่จะยื่นเข้ามานะ ทางฝั่งเยอรมันก็ เชื่อว่าการที่ลิเวอร์พูลตัดสินใจซื้อ มาดาร์วินนูนเญซมาแล้วเนี่ยยังไงลิเวอร์พูลขายมาเน่แน่ๆอยู่แล้วดังนั้นเดี๋ยวอนาคตจะ จบแน่นอนนะครับโดยทางสายข่าวนะครับ เคอร์รี่ฮาวนะฮะนี่เคอร์รี่ฮาวหัวหน้านักข่าว ของทางสปอร์ตวันนะครับแล้วก็เป็นสายวงในของบาเยิร์นเนี่ยยืนยันว่า เดี๋ยวจะยื่นเข้าไปแน่บาเยิร์นเนี่ยกำลังแบบรออะไรบางอย่างอยู่แหละนะเดี๋ยวจะยื่นเข้าไปแน่ ในค่าตัวที่ สามสิบห้าบวกห้าล้านยูโรผมคิดมาแล้วถ้าเป็นเงินปอนด์ก็ประมาณสามสิบบวกสี่ล้านเกือบเกือบสามสิบห้าล้านปอนด์ นะ ก็น่าจะใกล้เคียงกับที่ลิเวอร์พูลต้องการมากยิ่งขึ้นนะครับที่จะยื่นเข้ามาแล้วก็หวังใช้แบบว่า friendly relationship เนี่ย ในการเจรจากับลิเวอร์พูลคือแบบ พยายามจะบอกว่าเฮ้ยเราเป็นมิตรกันไม่ใช่หรอตอนคุณมาซื้อเตียโก้เราเนี่ยคุณก็ซื้อในราคาที่ถูกอ่ะยี่สิบกว่าล้านเองอ่ะ มันต้องราคามิตรภาพสิ คือแน่นอนลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลต้องการเท่าไหร่ฮะลิเวอร์พูลต้องการสี่สิบสองใช่ไหมฮะ นั่นแหละแต่บาเยิร์นเชื่อว่าพวกเขาจะซื้อมาเน่ได้ในราคาประมาณสามสิบห้าล้านปอนด์ คือจะต่อรองได้ในราคามิตรภาพอ่ะเออ แต่ถามว่าจะยื่นมาตอนไหนเนี่ย อีกหนึ่งสายข่าวในเยอรมันครับอย่างฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กนะครับของสกายสปอร์ตเยอรมนีเขาบอกว่า ยังไม่ใช่ในเร็วๆนี้หมายถึงว่า ในวันในวันนี้อังคารยังไม่ใช่ สองถึงสาม วันก็ยังไม่ใช่คือเอาง่ายๆ สองสาม วันนี้ยังไม่ใช่บาเยิร์นยังจะไม่ยื่นข้อเสนอเข้าไปใหม่นะฮะแต่เดี๋ยวการเจรจา ยังยังมีอยู่แน่ ยังไม่จบเดี๋ยวไปเจรจากับลิเวอร์พูลใหม่แน่เดี๋ยวยื่นข้อเสนอเข้าไปใหม่แน่แล้วก็ฟลอเรนเพนเทนเบิร์กก็ย้ำเหมือนกันกับที่ แคลรี่ฮาวพูดเลยว่าที่จะยื่นเข้าไปให้ลิเวอร์พูลอาจจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านยูโรคิดเป็นเงินปอนด์แล้วก็คือ สามสิบห้า ล้านปอนด์นั่นแหละอย่างที่พูดเมื่อสักครู่นี้เลย อันนี้รวมโบนัสแล้วนะดังนั้นรอติดตามกันดูครับหลังจากนี้อีกสัก สองสาม วันเป็นต้นไปอ่ะน่าจะได้ทราบอัปเดตของมาเน่ มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มาเน่ยังมอง บาเยิร์นยังมองมาเน่เป็นเป้าหมายอันดับแรกของทีมอยู่นะครับ ส่วนเรื่องราวของคาวินแรมซี่นะครับนะฟาบริโซโรมาโน่ก็บอกว่าอยู่ในขั้นตอนกระบวนการที่ ใกล้แล้วจริงๆนะครับสัญญาส่วนตัวกับตัวของคาวินแรมซี่เนี่ยจบไปหมดแล้วนะครับเหลือเพียงแค่เรื่องของค่าตัวที่เจรจากันอยู่ในส่วนของ add-on ในส่วนนี้ผมขอขยายจากพอจอยนิดนึงพอจอยบอกว่า พอจอยบอกว่าเงินต้นเนี่ยยังสี่ล้านเหมือนเดิมแต่ add-on เนี่ยขอเพิ่มเป็นรวมแล้วให้ได้ถึงสิบล้านเลยนะ โอ้โหก็คือทางอาบดีนเริ่มโก่งลิเวอร์พูลแล้วนะครับในการเจรจานะฮะก็ต้องรอติดตามกันนะว่าลิเวอร์พูลจะเอายังไงฮะ ส่วน นัทฟิลิปครับ ก็มีรายงานจากสกายสปอร์ตนะครับว่า เอ่อเบอร์ บอลมัดเนี่ยฮะบอลมัดทีมที่ยืมไปเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ย ตั้งใจที่จะยืมอีกทีหนึ่งจะยืมอีกรอบหนึ่งเพราะว่าลิเวอร์พูลยังไม่มีแผนจะปล่อยขาดแบบเปลี่ยนแผนแล้วสกายสปอร์ตรายงานตรงกับที่เอ็กโคบอกเลยว่า ลิเวอร์พูลยังอยากจะเก็บแนทฟิลิปไว้ก่อน คืออาจจะเอาแค่ปล่อยยืมก่อนยังไม่ปล่อยขาดเพราะว่าเดี๋ยวขอรอดูอนาคตของมาติปในอนาคตด้วยว่าเอ๊ะจะไปยังไงต่อแล้วก็แนทฟิลิปขอมาคำนวณกันหน่อยด้วยว่าพอดีดีพอที่จะเป็นตัวแทนของมาติปไหมเออถ้าดีพอจะเก็บไว้ใช้ถ้าไม่ดีพอเดี๋ยวค่อยขายในซัมเมอร์ถัดๆไปนู่นก็ได้ไม่ได้เร่งรีบดังนั้น แนทฟิลิปน่าจะยังไม่ถูกขายถาวรนะ น่าจะแค่ปล่อยยืมแล้วก็โอเว่นเบคครับอันนี้ก็มีรายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโคว่าได้รับความสนใจได้รับการสอบถามจากหลายสโมสรในแชมเปี้ยนชิพหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกนะสนใจที่จะดึงตัวโอเว่นเบค แบ็กซ้ายที่เป็น หลาน แท้ๆของ เอียนรัชนะครับ ไปร่วมทีม ดังนั้นก็รอดูครับว่าอนาคตแต่ว่าย้ำนะว่าเป็นแค่การยืมตัวนะลิเวอร์พูลคงไม่ปล่อยขาดแน่ๆอยู่แล้วมีหลายทีมที่อยากจะ ยืมตัวหลานชายของ เอียนรัชนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบคลิปนะครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆนะครับวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับ